ที่เลี้ยงน้องหมาใช่ไหมเห็นในคลิป เออเห็น เราก็ว่า นี่วาเลนไทน์ and นีออน โอเคเลย
ย้อนดูตัว
ใช่มีคนบอกว่าเหมือนมาวลิกนี้มากเลย
เหมือนเอาชีวประวัติไปสร้างหนัง
แหกกฎยังไงไม่รู้ฝีมือโอ้โหใช่เลย
พอแล้ว
โอเค
สุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวน้องๆ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนขอบคุณน้องๆทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพี่ๆ แล้วก็น้องๆ จะได้เจอกับนักบินทั้งหมด 11 คนด้านหน้าตอนชมภาพยนตร์เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆ ก็สามารถนำโปสการ์ดนะคะ ไปให้พี่ๆเขา อุ้ยเราต้องขอลายเซ็นแล้วเนาะ เพราะเดี๋ยวอีกหน่อยดังแล้วเราไม่รู้จะได้เจอกันอีกหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวตอนเลิกชมภาพยนตร์นะคะ เดี๋ยวไปเจอกับน้องๆ ด้านนอกได้ แล้วก็แต่ละคนนะคะ ได้นำจีสูตรเอยอะไรสูตรนะคะ ก็ไปลองสอบถามความรู้ค่ะ
ครับ จากนักบิน มาเป็นเปลี่ยนแบบมาเป็นนักบิน fighter นะครับเป็นนักบิน
ค่ะ
F5 จาก F5 นะครับก็มาบิน F16
ค่ะ
ที่กองบิน4ฝูง403นะครับ แล้วก็ไปบินจริงๆจาก F5 ที่403ครับ
ค่ะ
ที่ไปบิน F16 ที่103ครับ
ที่โคราช
ที่โคราชนะครับไปบินที่โคราชแล้วก็มารับฝูงใหม่ที่กองบิน4ฝูง403 F16 นะครับ
ค่ะ โอ้โห รุ่นบุกเบิกเลยนะคะ
ก็รุ่นบุกเบิก ก็อาจจะอาวุโสหน่อย ไม่ทันนะครับไม่ทันคุณ
ค่ะ
จาก 403 ก็ไป
ค่ะ
ได้อยู่ 403 มาตลอดนะครับ F16 403 ก็มีโอกาสที่ได้ไปบินกริพเพนที่สวีเดนนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีที่ได้มีประสบการณ์การบิน
ค่ะ ค่ะ
หลายแบบนะครับก็ ถือว่าประสบการณ์เนี้ยเราก็อยากจะส่งผ่านให้กับน้องๆนะครับก็ทีนี้ลองถามแป๊บดู
นะคะ ได้
ให้แป๊บได้คุยบ้าง
อ่ะน้องแป๊บเราเริ่มเลยค่ะเส้นทางของเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ครับสำหรับตัว ผมครับก็เริ่มจากการที่สอบเตรียมทหารก่อนแล้วก็ สอบติดตั้งแต่ม.3 เลยครับในปีที่สอบแล้วก็โรงเรียนเตรียมทหาร3ปี
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่โรงเรียนเหล่าทัพอีก5ปีนะครับใน
ค่ะ
ช่วงที่ปรับหลักสูตรปีแต่เมื่อก่อนเนี่ย3ปี4ปีโรงเรียนเตรียมทหาร3ปีแล้วก็โรงเรียนเหล่าทัพ4ปีครับก็ช่วงผมเนี่ยปรับหลักสูตรพอดีเป็น3ปีและเป็น5ปี
ค่ะ อืม
แล้วก็อยู่ที่จบเรืออากาศเนี่ยก็
ค่ะ
ได้สอบ ในส่วนของการคัดเลือกเป็นศิษย์การบินของกองทัพอากาศได้นะครับผ่าน
ค่ะเราเข้าโรงเรียนการบินก่อนนะคะ
เข้าโรงเรียนการบิน
ผมพูดถึงแป๊บนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ผมเคยไปร่วมงานวันจบศิษย์การบิน
ค่ะ
ก็ไปเจอคนหนึ่งถือโล่ 3-4 โล่
เอาสิอ่ะ
ไม่ทราบว่าคนนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเล่าให้น้องฟังนิดนึง
ที่จบศิษย์การบินนะครับจะมีรางวัลทั้งหมดอยู่3รางวัลหลังจากที่เราจบศิษย์การบินก็คือ
ค่ะ
ศิษย์การบินดีเด่นศิษย์การบิน ดีเด่นภาคอากาศแล้วก็ศิษย์การบินดีเด่นภาควิชาการครับ
ค่ะ ค่ะแล้ว
แล้วเอามากี่โล่
เอาพี่เอามา3โล่เลยนะครับ
อืม
เลยไม่แบ่งคนอื่นเลยนะครับ
ไม่แบ่งเพื่อนเลยนะคะ ต่อเลยค่ะ
มันก็เกิดจากความตั้งใจความชอบในสิ่งที่เราชอบครับในเราชอบอะไรเราสนใจอะไรแล้วเราทุ่มเทกับมัน
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่พี่ไก่ได้บอกไปครับไม่มี
ค่ะ
อะไรที่มันได้มาง่ายๆแล้วมันมีอุปสรรคแน่นอนพี่ก็ยอมรับว่าในช่วงเวลาของการเป็นศิษย์การบินเนี่ยมันก็มีทั้งเหนื่อยมีทั้ง
ค่ะ
ความวุ่นวายใจที่เข้ามาแต่คือถ้าเราชอบตรงนั้นเรามองตรงนั้นว่ามันเป็นความสุข
ค่ะ
มันเป็นความสุขเล็กๆในความทุกข์หรือมันจะเป็นความทุกข์เล็กๆในความสุขที่เราทำเนี่ย
ค่ะ เออ
ผลที่ออกมาพี่เชื่อว่ามันงอกงามครับ
อ่านะคะ
นี่มีอะไรอยากจะ บอกให้ทราบนิดหนึ่งว่าปีนี้ผมมีโอกาสได้เป็นประธานสอบคัดเลือกนักเรียนเตรียมทหารในส่วนกองทัพอากาศ
ได้ค่ะ อ่า ค่ะค่ะพี่ไก่
ไม่น่าเชื่อนะครับว่า นักเรียนที่สอบเข้ามาในส่วนกองทัพอากาศ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นม.4 ม.5 ได้คะแนนดีมาก
ค่ะ
แล้วมาจากโรงเรียนฤทธิยาวรรณาราม
นั่นแน่
เยอะมาก โรงเรียนดอนเมือง
โอ้ค่ะ
ดอนจินดานะครับ ที่สำคัญกว่านั้นนะครับนักเรียนที่สอบได้คะแนนอันดับหนึ่งทุกเหล่าทัพเนี่ย
ค่ะพี่ไก่ ค่ะ
คือนายปาฏิหาริย์เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ที่ต้นๆของทุกเหล่าทัพเนี่ย ตอนนี้เป็นนักเรียนในเรืออากาศ
โอ้น่าภูมิใจ
นะครับก็น่าภูมิใจนะครับน่าภูมิใจก็อยากจะบอกน้องๆว่า
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับแล้วถ้าเกิดน้องๆชนะตัวเองได้เนี่ยมาร่วมเป็นทหารอากาศ
ค่ะ ค่ะ
น้องวิทยาก็เดินข้ามถนน
ถึงเลย
ดอนเมืองก็ข้ามถนนใหญ่หน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
รวมถึงทุกสถาบันนะครับที่เราพร้อมเพราะเรานอกจากจะมีในเรื่องของการพัฒนาทางเทคโนโลยีทางอากาศแล้วเรายังมีทางไซเบอร์ทางสเปซทางดาวเทียมหลายอย่าง
ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
น่าค้นหานะครับน้องได้โอกาส มีอะไรดูเยอะ
ใช่ค่ะพี่ไก่อาจจะเน้นย้ำนะคะในภาพรวมของกองทัพอากาศที่เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้นะคะทุกวันนี้เราเน้นย้ำเรื่องเทคโนโลยีทางการทหารนะคะว่าจะต่อยอดสู่การพัฒนาประเทศได้อย่างไรบ้างตรงนี้เราก็ต้องพึ่งพาเยาวชนน้องๆตรงนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวให้พี่ไก่ช่วยอธิบายกับน้องแป๊บถึงเรื่องชุดสักหน่อยดีไหมคะวันนี้น้องแต่งมาเต็มยศเลย
ให้น้อง
ต้องพึ่งพาเยาวชนน้องๆตรงนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวให้พี่ไก่ช่วยอธิบายกับน้องแป๊บถึงเรื่องชุดสักหน่อยดีไหมคะวันนี้น้องแต่งมาเต็มยศเลย
ให้น้อง
อธิบายโอเคได้ค่ะ
น้องแป๊บถ้าเอายืนโชว์แล้วก็หมุนเลยนะ
โซโล่เลยครับ ได้เลยครับ
ชุดที่ใส่มาก็คือชุดบินนะครับก็คือเหมือนในรูปที่
ค่ะ
น้องๆเห็นนะครับจริงๆแล้วเราจะสามารถ เดี๋ยวพี่เริ่มต้นก่อนว่าจาก ตัวกางเกงนี้แล้วกันนะครับอันนี้มันจะเป็น G สูตรก็คือ เราจะมีท่อที่ตรงนี้เอาไว้เสียบกับบนเครื่องบินตรงนี้ครับในเวลาที่อากาศยานอยู่ในภาวะที่มีแรง G หรือแรงที่มันเกิดการต้านจากแรงโน้มถ่วงโลกเนี่ย
ค่ะ
เลือดของเราเนี่ยมันก็จะลงไปข้างล่าง
อืม
ในตัว G สูตรตัวนี้เมื่อมีแรง G เข้ามาก็จะพองลมเข้ามาตัว G สูตรก็จะพองเพื่อบีบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้เลือดนั้นลงไปอยู่ด้านล่าง แล้วก็จะมีในส่วนของเสื้อเช่นกันเสื้อ G สูตรก็มีแต่ว่าวันนี้พี่ไม่ได้ใส่มาครับมันก็จะมีอีกเช่นเดียวกันก็มีตัวเสื้ออยู่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น harness หรือว่าเป็นสายที่เอาไว้ติดกับเก้าอี้นักบินซึ่งเวลาที่ เราต้องเอาตัวรอดจากวิธีการสุดท้าย ของ อุบัติเหตุหรือว่าอะไรสักอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เรา eject ออกมาก็ harness ตัวนี้จะเกาะติดอยู่กับตัวร่มที่อยู่ในเก้าอี้ ejection seat นะครับก็
ค่ะ
จะเป็นส่วนนี้ครับแล้วก็ไว้ติดกับ harness ของเครื่องก็คือเหมือนเข็มขัดนิรภัยอีกส่วนหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นหมวกนะครับจริงๆพี่ก็มาแต่ว่าไม่ได้หยิบมาเดี๋ยวมันจะยุ่งยากเดี๋ยวหลังงานเดี๋ยวอะไรอาจจะเอาให้ดู
อ่า ได้เลย
หมวกอันนี้ก็คือเป็นหมวกบินที่ เขาเรียกว่า Joint Helmet Viewing System นะครับหรือ JHMS เป็นหมวกบินติดศูนย์เล็ง
ค่ะ
เราสามารถ มองออกไปนอก จอแสดงผลในเครื่องเนี่ยออกไปทางด้านนอกเครื่องด้านไหนก็แล้วแต่
อืม
ก็จะมีข้อมูลที่แสดงอยู่เช่นกันครับ
ค่ะ โอเคเป็นภาพที่กล้องโดยรอบมาประมวลผลให้อยู่ในนี้เนาะใน
ใช่ครับ
helmet เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ไก่กระซิบว่า
ได้ ขอบคุณแป๊บมากครับจริงๆมาวันนี้นะกองทัพอากาศไม่ได้มาแค่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องๆเข้ามาเป็นนักบินน้องๆจะมี call sign
ค่ะ
ตามเลขขาน
ถูกต้องลืมถามไปได้ยังไง
มีอยู่ในที่นี้มีอยู่2คนที่พูดถึงแล้วน้องต้องรู้จักที่มี3คนอีกคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มาไม่ทัน อยากจะมาทันแล้วเนี่ยมาทันแล้ว
ค่ะ คิดว่ามาทันแล้วนะคะ
คนแรกขอเชิญฮอลลีวูดครับฮอลลีวูดนะ
ฮอลลีวูดปรบเสียงเสียงปรบมือต้อนรับฮอลลีวูดมานะคะ
เดินมาข้างหน้าหน่อยครับโชว์ข้างหน้าหน่อยครับฮอลลีวูดเนี่ย
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญ
ขอเชิญเมาริกด้วยครับเมาริกครับเนี่ยพี่เมาริก
เลยครับ
พี่เมาริกกองทัพอากาศของแท้นะครับ
นี่เราก็มีมาวลิกเหรอคะเนี่ย
พลอากาศโทมนัสครับ
โอ้โหวันนี้มาวลิกในเรื่องยังไม่ถึงนายพลเลยนะคะ
ฮอลลีวูด ไม่ถึงในพลครับ
โอ้เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ
เนี่ยพี่มาตบมือต้อนรับพี่เมาริกหน่อยครับ พี่ฮอลลีวูด
เชิญค่ะพี่
พี่ฮอลลีวูด
ค่ะพี่ฮอลลีวูด
พี่นีออนครับพี่นีออนนีออนที่อยู่ในคลิปแรกๆเนี่ย
พี่ออนค่ะ เรียนเชิญโอ้โหนี่น้องๆเรียกว่าน้องๆเจอระดับตำนาน
แต่ละคนเนี่ย พี่เอกรวินนะครับเป็นนักบิน
ค่ะ
ผาดแผลงของ F16 นะครับน้องเห็นก็คงจะรู้นะครับว่า น่าดูขนาดไหนสำหรับนีออนเป็นนักบินผาดแผลงของกริพเพนนะครับก็ เห็นในคลิป
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นนะครับแล้วก็พี่เมาริกนี่เมาริกของแท้นะครับของประเทศไทยครับพลอากาศโทนะวันนประยูรนะครับทีนี้อยากให้คุยกับน้องๆท่านละหน่อยนะครับก่อนที่หนังจะฉาย
ค่ะ ท่านละหน่อยค่ะ
เอาจากนีออนก่อนแล้วกันนะพี่เจ๋งให้น้องก่อนเลยนะครับ
ครับก็เรียนเชิญที่ท่านอากาศก็พี่ๆทุกท่านนะครับ ก็เป็นโอกาสดีอีกครั้งนะครับที่ได้มีโอกาสมา ประชาสัมพันธ์เป็นตัวแทนของกองทัพอากาศมาประชาสัมพันธ์ในวันนี้ โอกาสแบบนี้ 36 ปีมีครั้งหนึ่งนะครับผมว่าเรื่องนี้คงไม่ทำภาค 3 ออกมาแล้วก็ถือว่ากองทัพอากาศใช้โอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ก็อยากจะให้น้องๆทุกคน รับโอกาสนี้ให้เต็มที่นะครับหวังว่าข้อมูลที่ได้รับในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการเลือกแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับขอบคุณครับ
หนึ่งพี่ไก่พี่เจ๋งครับก็อย่างที่ต้นบอกนะครับ หนังเรื่อง Top Gun เนี่ย ฉายครั้งแรกเมื่อ 36 ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นน่ะคนสมัครเข้า โรงเรียนในเรืออากาศเนี่ย2 เท่าจากปกติ แล้วก็คิดว่า 36 ปีผ่านมา วันนี้ โชคร้ายไปนิดนึง มันเข้าเลทไปนิดนึงนะครับ หวังว่าปีหน้านะครับยอด สอบเข้าโรงเรียนเรืออากาศน่า จะคูณ3คูณ3เพราะว่า คิดว่ามันเป็นแรงบันดาลใจสำหรับเด็กหนุ่มนะครับ ไม่ใช่แค่ ในประเทศไทย มันทั้งโลกนะครับแล้วหนังมัน อยู่มา 36 ปีทุกวันนี้ก็ยังมีคนดูอยู่ เรื่องนี้ก็อาจจะอยู่ต่อไปอีก 36 ปีข้างหน้า ก็ กองทัพอากาศนะครับยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ เข้ามาเป็นทหารอากาศนะครับ จริงไม่จำเป็นต้องเป็นนักบินหรอกครับเป็นอะไรก็ได้
ใช่ ค่ะ
ในกองทัพอากาศเพราะว่าทุกคนมีความสำคัญ แตกต่างกันไม่มากนะครับ
ค่ะโอ้ขอบพระคุณพี่ฮอลลีวูดมากเลยนะคะถัดมาค่ะ Maverick เมืองไทยค่ะโอ้โห
ครับก็ขออนุญาตสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับขอโทษที่มาช้ารถพี่ไก่นะครับจริงๆผมมี ที่ติดภารกิจอยู่กับรองนายกวันนี้แต่เดิมวางแผนว่าจะกลับบ้านเปลี่ยนชุดบินกับพี่เอกพี่ต้นพี่ไก่เขาก่อนนะครับแล้วโทรมาบอกพี่ไก่
ต้นนะพอดีพี่เป็นเสพี่เอกเป็นรองเส
ก็จะโทรมาบอกพี่ไก่ว่าผมมาไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าชุดที่ใส่อยู่เนี่ยชุดเป็นชุดที่เตรียมไว้เพราะว่า ทางเอกอัครรักษาการเอกอัครราชทูตอเมริกันท่านชวนไปดูคืนนี้ชวนไปดู Top Gun ที่พารากอนคืนนี้ก็เลยว่าจะไปชุดนี้ให้เขาเห็นนะครับก็กลับบ้านเปลี่ยนชุดบินแบบพี่เอกไม่ทันกันไม่หล่อเท่าพี่เอกพี่ต้นพี่ไก่นะครับ ก็จริงๆแล้วพวกเราได้อยู่กันมาเมื่อก่อนในสมัยก่อนก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขนะครับในการเป็นนักบินนั้นก็เป็นโอกาสที่จะให้เราได้มีโลกกว้างนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสกับน้องอีกท่านหนึ่งวันนี้ไม่ได้มาพี่เอ็มนะครับก็ได้เคยไปฝึกหลักสูตรของ F16 ที่เหมือนกับ Fighter Weapon Course ของ Navy อยู่ที่สหรัฐเมื่อปี 41 42 ถ้าน้องๆคงเกิดกันหมดแล้วใช่ไหมครับที่นั่งกันอยู่ 2541 2542 ยังไม่เกิดนะ ครับก็ไปอยู่ที่นั่นก็ได้ไปบินกับพวก Top Gun จริงๆที่มิลามานะครับก็กับ F18 ในสมัยนั้นก็เจ้าเล่ห์มากนะครับก็ทำเอาเราเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ก็ได้นำสิ่งที่ได้กลับมาก็สอนน้องแต่ก็นั่นคือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น 20 กว่าปีแล้วนะครับก็ในสมัยปัจจุบัน อย่างพี่ต้นบินกริพเพนก็จะมี เทคโนโลยีที่ ล้ำสมัยไปมากกว่าที่เราเห็น ในทีวีนะครับ ผมกับพี่ไก่ก็เคยไปบินกริพเพนด้วยกันตั้งแต่เรายังไม่ซื้อที่สวีเดนนะครับไปอยู่ที่สวีเดนกันเดือนกว่าๆนะครับก็ไป ผจญภัยกันก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อกริพเพนนะครับแล้วก็ไปอินเดียด้วยกันกับพี่ไก่ไปบินสู่30ที่อินเดีย เพื่อที่จะประเมินค่าว่าเครื่องบินแบบไหนจะเหมาะสมกับกองทัพของเรามากที่สุดนะครับก็เมื่อน้องมาเป็นนักบินแล้วก็จะได้มีแนวทางใน การเจริญเติบโตที่ก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับพี่เอกก็สุดท้ายหลังจากชีวิตการบินก็ไปเป็นทูตทหารอยู่ที่วอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกานะครับพี่ไก่ก็ไปเป็น ทูตทหารอากาศอยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ ส่วนผมถูกเตะไปไกลนะครับกลับไปอยู่สต็อกโฮล์มสวีเดนเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ประสบการณ์ชีวิตมาครับ
ได้ค่ะ รอบพิเศษทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งนะคะว่ามันมีความพิเศษกับน้องๆรอบนี้อย่างไรคะ
คือ นี้ก็เป็นเจตนาของ เป็นเจตนารมณ์นะครับของผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับที่จะให้น้องๆได้ มีอะไรอย่างหนึ่งที่เข้ามาแล้วมีแรงบันดาลใจนะครับ ตั๋วใบนี้นะครับเป็นอะไรที่อาจจะเก็บไว้ในความทรงจำว่าถ้าน้องเก็บเอาไว้นะครับแล้ววันหนึ่งน้องเข้ามาเป็นทหารอากาศ แล้ววันหนึ่งน้องมาเป็นนักบิน แล้ววันหนึ่งน้องอาจจะเป็นจีสู เราจะมีความภาคภูมิใจ นะครับและที่สำคัญที่สุดคือพวกพี่ๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ ก็จะมีความภาคภูมิใจเช่นกัน แล้วก็เราได้สร้าง น้องๆนะครับให้มาร่วมกองทัพอากาศและเชื่อว่าน้องที่มาต้องเป็นคนดีเป็นคนมีคุณภาพ ของประเทศชาติของกองทัพอากาศอย่างแน่นอน
โอ้
ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะให้กับทุกๆท่านเลยนะคะแล้วก็ที่น้องๆได้รับกันค่ะโปสการ์ดตัวนี้ได้รับกันหรือยังคะได้แล้วนะคะก็สามารถค่ะตัวนี้ค่ะเราทำแจกน้องๆไว้นะคะเผื่อว่าท่านใดจะเอาตั๋วนะที่ได้ในวันนี้นะคะมาปิดแล้วก็เก็บไว้ใส่กรอบเลยนะคะหรือขอลายเซ็นพี่ๆเขาก็ได้นะคะทางด้านหน้างานหลังจากชมภาพยนตร์จบค่ะก่อนอื่นเลยก่อนชมภาพยนตร์จะขอเรียนเชิญทั้ง5ท่านหันเนี่ยมานั่งมายืนตรงนี้นะคะเพื่อที่จะถ่ายรูปกับน้องๆทุกท่านเป็นภาพสุดท้ายก่อนที่เราจะชมภาพยนตร์ค่ะเรียนเชิญพี่ไก่ค่ะ เดี๋ยวนะโอเคเดี๋ยวให้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะนับนะคะพร้อมนะคะ1 2 3ค่ะโอเคชูสวยงามเลยค่ะ เอาอีกทีนึงนะคะ1 2 3ค่ะให้ทำอะไรอีกไหมคะ <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะขอบพระคุณพี่ๆทั้ง5ท่านมากๆเลยค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปชมภาพยนตร์พร้อมๆกันค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมในส่วน QR code ค่ะ QR code ตัวนี้ไปใช้ประโยชน์กันให้เป็นประโยชน์นะคะกับทุกๆคนค่ะ โอเคตอนนี้มีอัพภาพไปส่วนหนึ่งแล้วด้วยนะคะช่างภาพบอกมาค่ะโอเคค่ะตอนนี้ก็ขอให้ทุกคน
คือตัว
ใช่มีคนบอกว่าเหมือน Maverick นี้มากเลย
เหมือนเอาชีวประวัติไปสร้างหนัง
แหกกฎยังไงไม่รู้ฝีมือโอ้โหใช่เลย โอเค ไหนดูแล้วใครอยากเป็นมั่ง รวมนักบินไปไหนแล้วล่ะ ใจ
สอบกันหมดไหมเนี่ย
สอบครับสอบ
สอบไปยังปีนี้มาสอบ
สอบอะไรอะสอบเป็นทหารอากาศเหรอ อ๋อสอบเป็นทหารอ้าวที่สอบห้องเรียนในเรือเหรอในเรืออากาศเหรอหรือว่าเลยไปแล้ว
สอบไปยังครับ
อ๋อปีหน้ากับปีหน้าอ๋อ ไม่แล้วดูพอดูหนังเรื่องนี้แล้วเป็นไงยิ่งอยากเป็นไหมหรือว่ายังไงเหรอ
แรงบันดาลใจ
อ๋อ ดีเลยดีเลย ไว้เจอกันนะถ้าป้ายังอยู่นะ
เคยเห็นไหม
มันเหมือนจอไอ้นี่เลยเห็นเลย
ล้ำ ล้ำกว่านี้มันไม่ใช้แล้วใช่ไหมเนี่ย อยู่กี่ใบเอง
นี่เป๊ปอธิบายให้น้องฟังว่าอันเนี้ย
อ๋อ
ดีนานฟังเลย
หมวกเป็นหมวกติดศูนย์เล็ง คือพี่สามารถมองออกไปนอกเครื่องก็จะมีเป้าขึ้นก็ยิงได้ ปกติถ้าในยุคหนึ่งอ่ะเราจะยิงแค่หน้าเครื่องใช่ป่ะ
ใช่
แต่ว่าหมวกใหม่อันเนี้ยเราสามารถหันออกไปแล้วก็ยิง
เราจะล็อกด้วยสายตาของเรา
อือหือ
ที่เขามองไหนก็จะล็อก
ตามหมวกเลย
พอยิงแล้วจรวดมันจะเลี้ยวไปเอง
จรวดก็เลี้ยวตามไปเลย
ใช่
โอ
จรวด
เรามองแค่ไห้นจรวดก็ตาม
ย
เนี่ยจะมีข้างหน้าเป็นเซ็นเซอร์
อันนี้มันจะเป็นกล้องด้านล่าง
รีบรีบ รีบโตเร็วๆนะ
นี่เห็นไหมมีกล้องอยู่
มันจะฉายข้อมูลออกมาตรงข้างใน
อืม close up เลย
ลองติดให้น้องดู
เอออ่ะลอง
เนี่ยของจริงมันจะเป็นอย่างนี้
เหมือนหนังวาย
เล็ก
ฮะ
เนี่ยลูกพี่โตรู้ไหม
อะไรพี่ ใช่กี้เพิ่งคุยเมื่อกี้โหนี่ยันรุ่นพ่อยันรุ่นลูกเลย ดีแล้วพี่โตสบายแล้ว ลูกแบบเก่งด้วย
เป็นฝูงเดียวกันแต่คนละคน
เรนโบว์ แต่ว่าหมวดเหมือนกัน
อ่า H อะไรนะ
JHMC ครับ
JHMC
Joy Helmet Night Sight
Joy Helmet Night
Joint Helmet Clearing System ครับ
ไปแล้วนะป้าเล็ก
อ๋อ เออเดี๋ยวได้
ยังกันทัพฟ้า
เออ